สวัสดีครับทุกคนเราพบกับผมบิ๊ก Autobigcar นะครับ กับ เสาแปะห้าชิ้นลายอ่างเหลี่ยม อ่ะดูกันนะครับ กับรถตู้คอมมูสเตอร์ เอามาบิวใหม่กับโทนสีครีม ทองนะครับ ทองปัดครีม ครีมปัดทองเออ พูดผิดนิดนึงครับผม เสาแปะห้าชิ้นหลังคา เต็มๆนะครับ นะฮะอันนี้ก็จะเป็นอะคริลิก เยอะหน่อยของซาวรุ่นนี้ นะครับแล้วก็อะคริลิกตรงกลางเป็น ดาว ดวงจันทร์นะครับจันทร์เสี้ยวแล้วก็ดาวจุดไฟ กระพริบเจ็ดสี พร้อมขอบไฟ แอล อี ดี สีไอซ์บลู ข้างหลังเป็นอะคริลิกดำนะครับ กับช่องแอร์สิบสองช่อง นะ นี่พวกที่เขาลงมาจาก ขึ้นมาจากภาคใต้กันเลยทีเดียว ชุดนี้เบ็ดเสร็จเฉพาะห้าชิ้นนี้อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น สั่งจองกันไว้ติดตั้งวันเดียวครับผม ติดตั้งกันวันเดียวเท่านั้นนะครับ โอเคคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้ เดี๋ยวไปถ่ายให้ดูข้างหน้าอีกนิดนึง จะมีเสาบานเลื่อนให้ด้วย นะชิ้นหนึ่ง ลูกครับ โอเคเรามาดูจากด้านหน้ากันบ้าง นี่จากด้านหน้าที่มองเข้าไปในตัวรถนะครับจะเป็นเห็นเป็นพระจันทร์เสี้ยว ไฟนี่จะเลือกเป็นกระพริบก็ได้หรือว่าเปิดค้างสีเดียวก็ได้เลือกเฉดสีได้นะครับประมาณสิบหกสี โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับจะได้ ดูคลิปใหม่ๆก่อนใครนะครับผมคลิปนี้แค่นี้สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนพบกับผม Big Autobigcar นะครับ กับหลังคาแปะ คอมพิวเตอร์ ห้าชิ้นนะครับตัวนี้เป็นแปะเต็มหลังคานะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับห้าชิ้นตัวนี้ก็จะได้เป็นอะคริลิกเต็มๆแบบนี้เลย แล้วก็ อ่างตรงกลางสามารถเลือกลายได้นะครับ มีลายสำเร็จอยู่แล้ว ห้าหกลายก็มาเลือกกันดูได้ สองหมื่นห้าพัน บาท ชุดนี้จะรวมช่องแอร์มีไฟอยู่แล้วสิบสองช่องนะครับ กับไฟเต็มๆตามที่เห็นนี่เลย ไม่รวมหลังคานะหลังคาต่างหาก เดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน นะครับ แปะห้าชิ้นคอมพิวเตอร์ นะครับ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครสนใจก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ จะได้ดูคลิปใหม่ๆก่อนใคร จะได้ไม่พลาดชุดนี้ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สั่งจองไว้ติดตั้งวันเดียวเท่านั้น วันนี้ก็ขอบคุณกันนะครับสวัสดีครับ